สำหรับการดูแลบำรุงรักษาเครื่อง Petpavilion นะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องทำการถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานเองนะครับ ครับสำหรับแผง ตัวแผ่นกรองภายด้านในนะครับ การถอดออกมานั้นก็ใช้ไขควงสี่แฉกนะครับ ในการไขน็อตตัวกลางออกก่อนครับผม โดยทิศทางการไขนะครับ ให้ทำการไข ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อนำน็อตตัวกลางตัวนี้ออกครับ หลังจากที่นำน็อตตัวกลางออกได้แล้วนะครับ ให้ทำการใช้ไขควงปากแบนนะครับ ช่วยทำการนำแผง ออกจากตัวเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามีตัวแผงที่ กรองอากาศนะครับ ซึ่งแผงกรองอากาศตัวนี้ครับ หากว่าเราใช้งานเครื่องในทุกๆวันนะครับผมแนะนำให้ถอด ออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ ในกรณีที่แผ่นกรองตัวนี้เปื่อยขาดหรือชำรุดนะครับ สามารถซื้อแผ่นกรองที่ใส่ในตู้ปลานะครับ ตัดในขนาดที่เท่ากันนำมาใส่ทดแทนภายในตู้ได้เหมือนกันครับผม สำหรับตัวกรองอากาศหรือแผ่นกรองอากาศนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งสองด้านของตัวตู้ Petpavilion นะครับ ซึ่งในการถอดนั้นก็เช่นเดียวกันครับ ให้ใช้ไขควงสี่แฉก คลายน็อตตัวกลางออกในทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับ และใช้ไขควงปากแบนในการช่วยนำตัวแผงพลาสติกออกนะครับ ซึ่งภายในเราจะพบ ตัวแผ่นกรองสีดำอยู่สองแผ่นนะครับ การทำความสะอาดก็เช่นเดียวกัน หากใช้งานเครื่องเป็นเวลา ทุกๆวันนะครับ ก็ควรจะถอดนำมาทำความสะอาดครั้งละ หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับ และในกรณีเดียวกันครับ หากตัวแผ่นกรองตัวนี้เกิดชำรุดขาดหรือเปื่อย ให้นำแผ่นกรองที่ใส่ในตู้ปลานะครับ ตัดในขนาดที่เท่ากันนำมาใส่ทดแทนได้เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ทำความสะอาดแผ่นกรองเสร็จแล้ว ให้ทำการใส่แผ่นพลาสติกกลับไป โดยทำการกด ที่ด้านบนทั้งสอง ทั้งสองด้านนี้นะครับ กดลงไป และใช้ไขควงสี่แฉกในการนำน็อตตัวกลาง ไขยึดกลับไปในตำแหน่งเดิมครับ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา